สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ เป็นผักสลัดสีเขียว เป็นกรีนโอ๊กนะคะ แล้วก็ลูกสายพันธุ์อื่นๆนะคะ เทคนิคการเพาะเม็ดหลายๆคนก็รู้แล้วนะคะ ก็คือการใช้ทิชชู่นะคะ ฉีดน้ำให้ชุ่มแล้วก็วางเม็ดผักสลัดลงไป หลังจากนั้นเราแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ พอหลังจากหนึ่งคืนเราก็นำออกมาวางไว้ข้างนอก แล้วพอเห็นรากขาวๆเราก็นำมาจิ้มกับฟองน้ำแบบนี้นะคะ เทคนิคอื่นๆก็เป็นอะไรที่ง่ายๆ แต่ว่าเวลาจิ้มฟองน้ำก็คือเราต้องมองรากขาวๆนะคะ ขาวนิดๆ อย่าให้รากยาวจนเกินไป เพราะเวลาการจิ้มในฟองน้ำรากยาวเกินไปก็จะทำให้ต้นของเขาหยุดหักนะคะ รากหักแล้วก็อาจจะทำให้หยุดการเจริญเติบโตได้ เทคนิคก็คือใช้ครีมคีบนะคะ วางไว้แหกปากนะคะ แล้วก็เอามือแหกฟองน้ำแล้วก็ครีมหนีบเม็ดลงไปนะคะ แบบนี้ เทคนิคการเพาะก็คือนับเม็ดให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะจิ้มในฟองน้ำเพื่อที่จะทำให้เม็ดของเรานะคะ ไม่เหลือเพียงพอ เหมาะกับการเพียงพอที่จะปลูกนะคะ ส่วนด้านข้างเขียวๆนี่ก็อายุเจ็ดวันนี่นะคะ ก็คือเม็ดงอกเพียงนิดๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาจิ้มไว้ในฟองน้ำ หลังจากนั้นเราก็ช่วงเช้าเราก็วางกลางแดดนะคะ ก็จะทำให้ต้นของเขาไม่ยืด โดนแดดครึ่งวันเช้านะคะ แล้วก็เทคนิคฟองน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือการบีบฟองน้ำให้อมน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะวางเมล็ด อันนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ อายุ สามสิบห้า วัน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆอายุผักสลัดก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า วัน เราก็สามารถรับประทานได้ อันนี้อายุ ยี่สิบ วัน หนึ่งรังโฟมเราสามารถปลูกได้แบบพอดีกอใหญ่ๆก็คือ ห้า ต้นนะคะ ถ้าหนาแน่นจนเกินไปก็จะทำให้ต้นผักสลัดยืดได้ อันนี้เราก็เพิ่งลงได้ สิบ วันนะคะ ก็ยังไม่เห็นต้นโผล่มาจากหลุมเท่าไหร่ อันนี้ก็อีก สิบ วันนะคะ เราก็สามารถจะรับประทานได้ ก็เป็นกรีนโอ๊ก เรดโอ๊กนะคะ ที่เป็นผักสลัดที่ปลูกไฮโดรโปนิกนะคะ ที่น้ำนิ่งแล้วสามารถปลูกในรังโฟมได้เป็นอย่างดี เทคนิคก็ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็พามาดูความงามความสด แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการวางเม็ดบนแผ่นโฟมนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นของเขาเจริญงอกงามแบบนี้ ผักสลัดก็เป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ เราสามารถปลูกทานเองได้ในบ้าน อันนี้ก็คือ ส่วนเทคนิคอื่นๆ เดี๋ยวแตงโมจะนำเสนออีกทีนะคะ ว่าเลี้ยงอย่างไรให้ต้นโตงามขนาดนี้ แล้วก็รสชาติอร่อย ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ